สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับบ้านผมอีกแล้วนะครับ ช่องโอชิโนหนึ่งนะครับ ข้างหลังเคสผมมีแบงค์ร้อยละเนี่ยครับ เพื่อนผม คนที่ทำคลิปนั่นเอง และผมจะบอกเลยให้ ผมคือตากล้องของช่องเชฟนะครับ นั่นแหละ เฮ้ย เชฟไปไป เชฟแนะนำตัวหน่อยสิ
พูดชื่อกูไม่ต้องเรียนนำนะ แอปนี้ฉันก็เคยใช้
โอ้โห แม่งแสงสว่างเกิน ทุกคนครับ ผมปรับแสงที่โคตรจะสว่าง ทุกคนครับ ผมปรับแสงระดับโคตรสว่างนะครับ สว่างแค่ไหนก็ดู มองขึ้นท้องฟ้าแบบขาวจั๊วะเลยอะ อ่ะ ขอเอาปรับระดับเดิม โอเคนะครับ เพื่อนผมกำลังหาสมบัติกันอยู่นะครับนะ เพื่อนผมหาสมบัตินะครับ ไม่ได้ยินเสียงผม ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะครับ เฮ้ยทุกคน เขาทำกันนะครับ อันนี้เขากำลังทุบเหล็กกัน เฮ้โดนหลอกแล้ว เฮ้โดนหลอกกำลังทุบเหล็กอะไรกันล่ะ เออเดี๋ยวผมทุบเหล็กด้วยไม้อยู่เนี่ย
ผมไม่
เอ้ย ลืมไป ทุกคนครับ ขอตัดไป EP 2เลยนะ